สวัสดีครับสวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะครับผม นี่นะครับ เรายังมีความหวังนะครับผมนักท่องเที่ยวก็ไม่มีนะครับผม นะครับดูชาวช้างนะครับนั่งรอกันนะครับ รอยังมีความหวังนะครับผม เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับผม นักท่องเที่ยวก็ไม่มีนะครับผม ก็ออกมาทำตามหน้าที่นะครับผมทำตามเวลานะครับ นะครับ ดูชาวช้างนะครับผมนั่งตาสลนกันเป็น นะครับ น้องช้างก็จะอยู่กันประมาณนี้นะครับผม มันก็อยู่ที่เกยนะครับ สวัสดีนะครับสวัสดีแม่ๆทุกๆท่านนะครับผมเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับผม ดูนะครับ นะครับ นี่ก็พังศรีสุดานะครับผม นี่พี่ดอกคูณนะครับผม นี่ก็ช้างงามาใหม่นะครับผม น้องยังเป็นช้างเล็กๆอยู่เลยนะครับอายุสิบห้าปีนะครับผม ยังเล็กๆอยู่เลยครับ ครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผม ครับผม นานๆผมจะได้ลงคลิปนะครับเมื่อเช้าไปฝึกลงคลิปอยู่กับควานบุญมีนะครับผม แต่ก่อนมีแต่แม่ควานนะครับลงคลิปให้นะครับผม นะครับ ชีวิตของชาวช้างนะครับ ไม่มีก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับผม ออกมารอยังมีความหวังนะครับ รอนักท่องเที่ยวนะครับผม นะครับ รอยังมีความหวังนะครับผม นู่นนะครับ นะครับช้างอยู่นี่ก็ประมาณสามสิบกว่าเชือกนะครับผม นะครับ เงียบเหงานะครับ เข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับผม ไม่มีก็รอกันต่อไปนะครับชีวิตนี้คือ การต่อสู้นะครับผม รอยังมีความหวังนะครับดูครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับ อย่างนั้นผมขอลง คลิปนี้แค่นี้นะครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ